พิมรี่พายทำคนดูน้ำตาไหลบังเอิญเจอคนเก็บขยะก่อนขับรถตามถึงที่สร้างบ้านเรียกว่าออกมาทำความดีอีกแล้วจนคนดูถึงกับน้ำตาคลอสำหรับพิมรี่พายที่ล่าสุดทางช่อง YouTube ของพิมรี่พายได้เผยคลิปความสุขระหว่างทางเผยเรื่องราวระหว่างทางที่บังเอิญไปเจอสองพี่น้องคนเก็บขยะคือพี่ตีกับพี่อ๋องที่แต่ละวันต้องเดินไกลนับสิบกิโลเมตรเพื่อเดินหาของเก่ากลับไปที่บ้านซึ่งจะมีพี่เฟอมาซื้อของเก่าที่บ้านโดยพี่เฟอเล่าว่าพี่ตีจะเป็นคนไม่ค่อยพูดเจอหน้าก็จะยิ้มตลอดได้เงินไปก็ยิ้มแกจะชอบเงินแบงค์ยี่สิบสมมุติขายของได้หลายร้อยถ้าให้แบงค์ร้อยแกจะรู้สึกเหมือนได้น้อยแต่ถ้าได้แบงค์ยี่สิบบาทแกจะยิ้มเลยหลังจากนั้นพิมรี่พายเดินทางไปที่บ้านของทั้งคู่ได้พบกับคุณแม่และพี่เสิร์ชพี่ชายคนโตรวมถึงได้ทราบข้อมูลจากเจ้าของที่ดินว่าสามพี่น้องป่วยเป็นโรคสมองจึงไม่ค่อยพูดจามากนักได้ถามอายุทั้งสี่คนปรากฏว่าไม่มีใครจำอายุได้ลืมกันหมดและเมื่อขึ้นไปสำรวจบนบ้านพบว่ามีสภาพเก่าทรุดโทรมพื้นไม้บนบ้านเริ่มผุพังกระทั่งพิมรี่พายออกปากให้บ้านหลังใหม่แม่ถึงกับยิ้มแก้มปริขึ้นมาทันทีจากนั้นพิมรี่พายรีบจัดการโทรสั่งทุกอย่างเสร็จสรรพจากนั้นพักผ่อนรอวันรุ่งขึ้นมีรถขนบ้านสำเร็จรูปมาตั้งปลูกที่หน้าบ้านไม้หลังเดิมโดยพิมรี่พายได้บอกให้ใช้บ้านหลังเดิมเป็นที่เก็บขยะของเก่าส่วนบ้านหลังใหม่เอาไว้นอนพักผ่อนทั้งสี่แม่ลูกใบหน้าเต็มไปด้วยรอยยิ้มแห่งความสุขขณะเดียวกันได้ซื้อรถเข็นคันใหม่สำหรับเก็บของเก่าให้ด้วยสุดท้ายเมื่อทุกอย่างเสร็จเรียบร้อยพิมรี่พายถึงเวลาชำระค่าใช้จ่ายตรงๆยอดสรุปรวม สองแสนสี่หมื่น บาทขอขอบคุณข้อมูลจาก ที นิวส์ ขอบคุณค่ะ